สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ Plant With Me ก็พาเพื่อนๆนะครับ มาชมไม้ที่ได้ชื่อว่าเป็นไม้ปราบเซียนนะครับ และเจ้าต้นนี้นะครับก็คือต้น ฟิโลไวโอลินด่างนะครับ หรือตัว philodendronbipennifolium นะครับ ซึ่งเจ้าตัวไวโอลินด่างเนี่ยนะครับ ที่เขาได้ชื่อว่าเป็นไม้ปราบเซียนนะครับ เนื่องจากว่าเป็นไม้ที่หลุดเขียวได้ง่ายมากนะครับ ไม้ตัวหนึ่งที่ทำยากนะครับ ทำยากในที่นี้หมายถึงว่าเราจะทำให้เขาด่างนิ่งเนี่ย มันเป็นไปได้ยากมากนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะมีต้นแม่ที่มีความด่างแบบสวยงามนะครับ แต่มันมีโอกาสที่มันจะหลุดเขียวได้นะครับ เพราะว่า ตัวฟิโลเองเนี่ยเวลาเราขยายพันธุ์นะครับ ถ้าเกิดว่าตัวตาหน่อที่เขาจะแตกออกมาเนี่ย มันดันไม่ได้อยู่ตรงแนวเส้นด่างนะครับ เวลาเราตัดวางข้อออกมาเนี่ย มันก็จะมีทั้งหลุดเขียว แล้วก็หลุดเผือกนะครับ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าไม้ที่เป็นใบฮาฟมาแบบนี้นะครับ ใบถัดไปเนี่ยมันมีโอกาสที่มันจะกลายเป็นใบเขียว หรือว่าใบเผือกได้นะครับ อันนี้ผมให้ดูนะครับว่าที่ผมพูดเนี่ยมันเป็นจริงไหม เนี่ยนะครับ มันจะมีใบที่มีโอกาสที่มันจะหลุดเขียวแบบนี้มาได้นะครับ ไวโอลินด่างนะครับ เลยเป็นไม้ที่มีราคาสูงมากนะครับ สูงมาตั้งแต่ปีที่แล้วจนถึงณปัจจุบันนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งไม้วางข้อเนี่ยที่เป็นใบใหญ่ๆ ฟอร์มใหญ่ๆ ความยาวประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบ เซนเงี้ยนะครับ ผมยังเห็นเขาขายอยู่ที่ใบละเป็นหมื่นเลยนะครับ ตั้งขึ้นอยู่กับลายใบนะครับ เจ้าต้นนี้นะครับ ผมเองผมเพิ่งได้มานะครับ ด้วยความที่ว่ามันมีเสียงคนนั้นคนนี้บอกว่าเอ้ยอย่าไปเล่นไม้ที่ว่ามันหลุดเขียวง่าย มันเป็นไม้ปราบเซียนอย่างงู้นอย่างนี้ ความอยากลองนะครับ ผมก็เลย กัดฟันซื้อเจ้าต้นนี้มานะครับ เป็นไม้วางข้อนะครับ ตอนแรกเนี่ยเขามีอยู่สามใบนะครับ มีสามใบด่าง ด้วยความที่ว่าผมเห็นว่ามันมันเป็นใบที่ด่างติดกันเนี่ยสามใบมาแล้วนะครับ ก็เลยคิดว่าใบถัดไปเนี่ย ที่มันกำลังม้วนๆยังไม่ไม่กลางใบนะครับ ยังเป็นใบหลอดอยู่เนี่ย คิดว่ายังไงยังไงดูแนวแล้วเนี่ย ดูแนวด่างแล้วเนี่ยน่าจะด่างแน่ๆ แต่สุดท้ายก็ไม่รอดนะครับ ก็หลุดเขียวมาแล้วหนึ่งนะครับ ส่วนใบที่ติดตอเดิมของเขานะครับ อันนี้เป็นใบที่ติด เป็นใบคล้ายๆใบเบี้ยใบที่เกิดมาใหม่นะครับ จากการวางข้อนะครับ เป็นใบที่เขียวนะครับ ซึ่งตรงนี้เองเนี่ย มันเป็นความท้าทายอย่างหนึ่งของคนเลี้ยงไม้ แล้วก็เป็นความสนุกอย่างหนึ่งว่า เอ๊ะ แล้วเราจะทำยังไงให้ไม้ที่มันหลุดเขียวได้ง่ายๆแบบนี้นะครับ กลับมาด่างเหมือนเดิมนะครับ วิธีการก็คือว่าเราจะต้องทำการตัดไล่ตาด่างนะครับ แต่ต้นนี้เนี่ยเขายังเล็กมากนะครับ ผมก็เลย ต้องเลี้ยงเขาไปอีกระยะหนึ่งนะครับ แต่ว่าก็จะใช้การล่อรากนะครับ ใช้ตัว Sphagnum Moss นะครับ มาล่อราก เพราะว่ารากเขาเดินเร็วมากเลยนะครับ เขามีรากอากาศอยู่ สี่ห้า เส้นแล้วนะครับ ถึงต้นจะแบบเล็กๆแบบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่าผมกะกะว่าให้เขา ใบเขาออกมาอีกสักสองใบนะครับ แล้วก็ค่อยค่อยตัดไล่ตาด่างนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าอยากที่จะลองลุ้นดูนะครับว่าถัดจากใบที่ออกมาเขียวนะครับ ถัดจากใบนี้นะครับ อยากรู้ว่าเขาจะกลับมาด่างเหมือนเดิมได้หรือเปล่านะครับ ราคาของตัวไวโอลินด่างนะครับ ถ้าเป็นใบใหญ่ๆอย่างที่ผมบอกนะครับ ไม้วางข้อที่ผมเห็นเนี่ยเขาก็ขายกันราคาหลักหมื่นเลยนะครับ ส่วนใบเล็กๆแบบนี้นะครับ ก็เป็นไม้วางข้อเนี่ยก็ สามสี่ ใบเนี่ยก็อยู่ประมาณหมื่น หมื่นห้านะครับ อันนี้ผมได้มาที่ราคา หมื่นห้า ก็ถามว่าราคายังสูงมากนะครับ แต่ด้วยความที่ว่า เราอยากจะมาลองดูว่ามันเป็นไม้ปราบเซียนจริงหรือเปล่า โชคดีที่เราไม่ใช่เซียนนะครับ เราก็เลยไม่ได้กลัวเท่าไหร่ เพื่อเป็นการศึกษาด้วยส่วนหนึ่งนะครับ ก็ เราก็เลย ตัดใจซื้อนะครับ ไม้ตัวนี้นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆลองดูนะครับ ขนาดไม้ที่เขาเป็นไม้เล็กๆจิ๋วๆแบบนี้นะครับ แต่ว่าความสวยของเขาเนี่ยก็ไม่ย่อหย่อนไปกว่าไม้ที่โตเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งว่าทำไม ราคาเขาถึงยังสูงอยู่นะครับ ในส่วนของการเลี้ยงดูเนี่ย คือผมเองด้วยความที่ว่าเพิ่งเลี้ยงมาได้ไม่ถึงสามอาทิตย์นะครับ ก็เลยยังศึกษาอยู่ แต่ก่อนหน้านี้ผมมีเลี้ยงที่เป็นตัวไวโอลินสีทองนะครับ ก็อันนั้นก็เลี้ยงง่ายนะครับ ก็ขึ้นหลักเร็วมากนะครับ แล้วก็โตแบบเร็วจริงๆนะครับ ซึ่งผมก็คิดว่าเขาก็ไม่น่าจะเลี้ยงยากอะไรนะครับ ก็เราก็เลี้ยงในสแลน ห้าสิบ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ใช้วัสดุปลูกโปร่งๆนะครับ อันนี้ผมรดน้ำช่วงนี้ ถือว่าปีนี้ เป็นปีที่ดีนะครับ เพราะว่า เดือนเมษาเนี่ยถ้าเทียบกับปีหกสี่นะครับ เป็นเดือนที่ร้อนมากๆ เป็นเมษาที่ร้อนมากๆ ต้นไม้ผมเนี่ยคือเสียหายเยอะมากนะครับ เมื่อปีที่แล้ว แต่พอมาปีนี้นะครับ เป็นปีที่ค่อนข้างชุ่มชื้นนะครับ มีฝนมาอยู่เรื่อยๆ และแถมมีอากาศหนาวเป็นบางช่วงด้วยนะครับ เดือนเมษาปีนี้นะครับ ต้นไม้ก็จะดูสดชื่นนิดนึงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นต้นเล็กต้นใหญ่นะครับ ก็ เขาก็ดูสดชื่นกันทั้งโรงเรือนเลยนะครับ นี่นะครับ โอเค แล้วเดี๋ยวถ้ายังไงเนี่ย เดี๋ยวถ้าเกิดว่าผมจะมาตัดไล่ตาด่างนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆรับชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีเคล็ดลับในการที่จะไล่ตาด่างของตัวฟิโลไวโอลินเนี้ยนะครับ ก็ แนะนำติชมกันมาได้นะครับ คลิปนี้นะครับก็ ขอลาแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ